นิทานเรื่องพี่กระต่ายกับน้องปลา บริเวณสระน้ำกว้างใหญ่ในป่าแห่งหนึ่ง มีสัตว์หลายชนิดอาศัยอยู่ ทั้งกุ้ง หอย ปู และปลา ว่ายน้ำเล่นอยู่ในสระ ทั้งยังมีเจ้ากวางและกระต่ายมากินน้ำบริเวณรอบสระอีกด้วย ขณะที่กระต่ายกำลังกินน้ำอยู่นั้น ก็เหลือไปเห็นเจ้าปลาน้อยกำลังว่ายน้ำมาที่ขอบสระ กระต่ายยิ้มให้ปลาน้อย สัตว์ทั้งสองต่างเป็นมิตรกัน ถูกใจกัน และพูดคุยกันอย่างสนุกสนาน จึงได้สัญญากันว่าจะเป็นเพื่อนกันและจะช่วยเหลือกันเสมอ วันหนึ่งเมื่อเจ้ากระต่ายโดนเจ้าลิงจอมซนแย่งแครอทไปกิน กระต่ายก็นั่งร้องไห้อยู่ริมน้ำ น้องปลาได้ยินเสียงร้องไห้ จึงยื่นหน้ามาถามว่า ร้องไห้ทำไมจ๊ะพี่กระต่าย กระต่ายตอบว่า ลิงจอมซนแย่งแครอทไปกิน ช่วยพี่หน่อยสิ น้องปลาบอกว่า ฉันช่วยไม่ได้หรอก อย่างมากฉันก็แค่พ่นน้ำใส่ลิงเท่านั้นเอง ฉันขึ้นไปบนบกไม่ได้หรอก เพราะฉันเป็นสัตว์น้ำ อยู่บนบกไม่ได้ แต่พี่กระต่ายอย่าเสียใจไปเลย เดี๋ยวพี่ก็หาแครอทได้อีก พี่กระต่ายได้ยินดังนั้นก็เสียใจที่น้องปลาไม่ช่วย แต่แล้วก็นึกได้ว่า ถ้าจะให้กระต่ายลงไปช่วยน้องปลาในน้ำคงไม่ได้เหมือนกัน เพราะพี่กระต่ายเป็นสัตว์บกอยู่ในน้ำไม่ได้ ขณะที่น้องปลาได้นำฝักบัวมาให้พี่กระต่ายด้วย สุดท้ายพี่กระต่ายและน้องปลาก็เข้าใจกัน และคุยกันอย่างมีความสุข นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หากเรามีความเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น เอาใจเขามาใส่ใจเรา จะทำให้เราใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข และโลกของเราจะน่าอยู่มากยิ่งขึ้นนะคะ